สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทบทวนเรื่องเก่ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้แล้วครูมีข้อสอบให้หนูได้ทำด้วยนะคะลูก ประโยคและส่วนประกอบของประโยคนะคะ ง่ายๆค่ะลูก ประโยคคือคำและกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงแล้วได้ใจความสมบูรณ์นะคะ อ่า ง่ายๆนะคะลูกว่าถ้าเกิดว่าหนูฟังแล้วหนูรู้เรื่องแสดงว่าเป็นประโยคนะคะ ลองดูนะคะ ประโยคทุกชนิดจะมีสองส่วนค่ะลูก คือภาคประธานและภาคแสดง อีกครั้งค่ะ ประโยคมีสองชนิด มีสองส่วนค่ะ คือภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ภาคประธานนะคะ ก็คือส่วนของผู้กระทำ มีสองส่วนค่ะ คือประธานและขยายประธานนะคะ นี่คือภาคประธานค่ะ ต่อมาจะเป็นภาคแสดงนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นการกระทำหรืออาการต่างๆนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ส่วนค่ะ คือกริยา ขยายกริยา กรรม และขยายกรรมนะคะ อีกครั้งค่ะ มีสี่ส่วนก็คือกริยา ขยายกริยา กรรม และขยายกรรมนะคะ หรือจะมีแค่ส่วนเดียวก็ได้ก็คือส่วนกริยาก็ได้แล้วนะคะ ประโยคสองส่วนประกอบด้วยประธานและกริยาค่ะ ให้เด็กๆอ่านว่ากริยานะคะ คือสองพยางค์ ไม่อ่านว่ากริยาหรือกิริยาก็ไม่ได้นะคะ อ่านได้แบบเดียวค่ะลูกคือคำกริยานะคะ เช่น น้องร้องไห้ สีเขียวจะเป็นประธาน สีแดงจะเป็นคำกริยาค่ะ น้องร้องไห้ มีประธานแล้วมีกริยาเป็นประโยคสองส่วนแล้วค่ะ เด็กหัวเราะ เด็กจะเป็นประธาน หัวเราะเป็นกริยา เป็นประโยคสองส่วนค่ะ ลุงนอนหลับ ลุงเป็นประธาน นอนหลับเป็นกริยา แบบนี้เป็นประโยคสองส่วนนะคะ ต่อมาประโยคสามส่วนค่ะ ประกอบด้วยประธาน กริยา และกรรมค่ะ สามส่วนค่ะ ประธาน กริยา และกรรมนะคะ เช่น ครูแต่งนิทาน ประธานก็คือครู ครูทำอะไร ครูแต่ง แต่งอะไร แต่งนิทาน นิทานจะถูกแต่ง เพราะฉะนั้นนิทานจะเป็นกรรม ก็คือผู้ถูกกระทำ ช้างกินกล้วย ประธานคือช้าง กริยา กริยาก็คือกิน กล้วยจะเป็นกรรม เพราะว่ากล้วยถูกกินนะคะ ช้างกินกล้วย ถ้าสมมติว่ามีแต่ประธานแล้วไม่มีกริยา ก็ไม่ถือว่าเป็นประโยคนะคะ เช่น นาฬิกาเรือนนั้น ถ้าจบเพียงแค่นี้ เราจะไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงแค่ประธานกลุ่มคำประธานเฉยๆนะคะ กลุ่มคำเฉยๆยังไม่ถือว่าเป็นประโยค รองเท้าสีชมพู เราก็ยังไม่เห็นการกระทำนะคะ ว่ารองเท้าสีชมพูเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงแค่ประธานเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีกริยาและยังไม่ถือว่าเป็นประโยคค่ะ หรือถ้ามีแค่คำกริยา แต่ก็ยังไม่มีประธานก็ไม่ถือว่าเป็นประโยคเช่นกันค่ะ เช่น กินข้าวอร่อย แล้วใครกินคะ ยังไม่มีประธาน แสดงว่าเป็นเพียงแค่คำกริยานะคะ เปิดประตูเสียงดัง ใครเปิดคะ ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นยังไม่มีประธาน ยังไม่ถือว่าเป็นประโยคนะคะ เป็นเพียงแค่กลุ่มคำเฉยๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคสองส่วนค่ะ เช่น จระเข้ว่ายน้ำ ประธานจะเป็นจระเข้ทำอะไร ว่ายน้ำ เป็นคำกริยา มีประธานแล้วมีกริยา เป็นประโยคแล้วค่ะ แต่เป็นประโยคสองส่วน ฉันร้องเพลง ฉันจะเป็นประธาน ร้องเพลงเป็นกริยา เป็นประโยคสองส่วนค่ะ ดอกกุหลาบร่วง ดอกกุหลาบเป็นประธาน แล้วร่วงเป็นกริยา มีประธาน มีกริยา เป็นประโยคสองส่วนค่ะ ต่อมาประโยคสามส่วนค่ะ ก็คือจะมีกรรมเพิ่มมา เช่น คุณปู่อ่านหนังสือ ประธานจะเป็นคุณปู่ คุณปู่ทำอะไร อ่าน อ่านเป็นกริยา หนังสือจะเป็นกรรม เพราะว่าหนังสือถูกอ่าน แบบนี้จะเป็นประโยคสามส่วน คือมีประธาน กริยา และกรรมนะคะ คนงานล้างรถยนต์ คนงานเป็นประธาน ทำอะไร ล้าง ล้างเป็นกริยา รถยนต์จะเป็นกรรม เพราะรถยนต์ถูกล้างค่ะ คุณแม่ชอบกินทุเรียน คุณแม่เป็นประธาน คุณแม่ทำอะไร ชอบกิน ชอบกินเป็นกริยา ทุเรียนถูกชอบกิน เพราะฉะนั้นทุเรียนจะเป็นกรรมนะคะ ง่ายๆนะคะเด็กๆ ลองแยกส่วนประกอบให้ได้นะคะ ลูกว่าประโยคไหนเป็นประโยคสองส่วน และเป็นประโยคสามส่วนนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เด็กๆทบทวนโดยการฟังคลิปอีกสักรอบนึงนะคะ หนูแยกให้ออกว่าไหนเป็นประโยคสองส่วน ไหนเป็นประโยคสามส่วนนะคะ ประโยคสองส่วนคือมีประธานและกริยา ส่วนประโยคสามส่วนจะมีประธานกริยาและกรรมนะคะ แล้วจบคลิปนี้แล้วครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ง่ายๆนะคะลูก สวัสดีค่ะ